สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับหมอชาติจั่วหัวว่าไม่ได้เซ็นไม่ได้เป็นอสสอสมต่อนะครับ หมายความว่ายังไงครับไม่ได้เซ็นอะไรแล้วก็ทำไมถึงไม่ได้เป็นอสสอสมต่อ เรามาฟังรายละเอียดกันเลยนะครับ พี่น้องครับสำหรับเดือนกันยายนนี้นะครับเป็น เดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ 2564 นะครับ จะต้องมีการรายงานตัวยืนยันการมีตัวตน และก็ต้องแสดงตัวตนของอสมนะครับตามแบบรายงานนะครับตามที่หมอชาติขึ้นโชว์ที่หน้าจอนะครับ พี่น้องจะต้องรายงานตัวนะครับแสดงข้อมูลการเป็นอสมต่อในปี 65 นะครับจะต้องใส่ชื่อนามสกุลบ้านเลขที่เลขบัตรประชาชนนะตอนนี้ก็พี่น้องก็จะรู้เลยว่าพี่น้องเป็นอสมบัญชี1หรือบัญชี2นะบัญชี1ก็คืออสมที่รับค่าป่วยการบัญชี2ก็คืออสมที่รอรับค่าป่วยการนั่นเองนะครับแล้วก็มีการลงลายมือชื่อว่ามารายงานตัว จากนั้นนะครับประธานอสมระดับหมู่บ้านก็ลงนามรับรอง นะครับผอ.รพ.สต.ก็ลงนามรับรองจากนั้นนะครับส่งไปที่อำเภอต่อนะครับท่านสาธารณสุขอำเภอก็รับรองต่อแล้วก็ส่งไปที่จังหวัดต่อไปนะครับ สำคัญนะครับหมอชาติจึงได้บอกว่าถ้าไม่ได้เซ็นก็ไม่ได้เป็นอสมต่อนะครับก็หมายถึงว่า ถ้าท่านไม่มาเซ็นนะครับท่านก็จะไม่มีข้อมูลส่งไปถึงจังหวัดเลย ก็แสดงว่าท่านไม่ได้มารายงานตัวไม่ได้ยืนยันการมีตัวตนดังนั้น การเป็นอสมก็จะยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับในปี 65 ท่านก็จะไม่มีรายชื่อเป็นอสมต่อ นั่นเองนะครับดังนั้นนะครับจึงสำคัญมากนะครับ จึงเป็นคำตอบของคำว่าไม่ได้เซ็นไม่ได้เป็นอสสอสมนะครับก็คือต้องมารายงานตัวต้องมาแสดงตัวและก็ยืนยันการมีตัวตนนั่นเองนะสำหรับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับภายในวันที่ 9 กันยายนนี้นะครับ พี่น้องอสมทุกคนครับก็จะต้องมารายงานตัวมาแสดงตัวเพื่อยืนยันการมีตัวตนแล้วก็จะได้ส่งเอกสารตามลำดับชั้นต่อไปนะครับ รับรองตั้งแต่ระดับหมู่บ้านนะครับรพ.สต.ก็รับรองสาธารณสุขอำเภอก็รับรองนะครับจากนั้นก็ส่งไปที่จังหวัดขึ้นทะเบียนเข้าฐานข้อมูลต่อไปนะครับ พี่น้องครับ อย่าลืมนะครับไปรายงานตัวตามวันและเวลาที่รพ.สต.หรือหน่วยบริการกำหนดนะครับเอกสารไม่ต้องทำอะไรเลยครับเพราะทางรพ.สต.หรือว่าหน่วยบริการหรือว่าศูนย์อนามัยจะเป็นคนทำให้ทั้งหมดเลยนะครับ ท่านเพียง ไปรายงานตัวไปยืนยันตัวเท่านั้นเองนะครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับสำคัญมากสำคัญจริงๆแล้วก็บอกต่อกันไปด้วยนะครับแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับพี่น้องครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องสิทธิสวัสดิการต่างๆที่หมอชาติจะนำมาฝากท่านก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารทันทีเลยนะครับกดติดตามไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับ แล้วพบกันใหม่นะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ